ทักทายหน่อยค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปทะเลกันครับปิง
วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด
ไปตลาดเนี่ย
วันนี้เราจะไปเก็บหอยที่ทะเลกันนะคะ เดี๋ยวไปที่ไหนไปดูกันต่อค่ะ
ริม
เรียบร้อยแล้วนะคะ เรารู้แล้วว่าเราจะไปที่ไหน ริมอ่าวบางพระนะคะ อุ้ย
พ่อวะแหก
หืม
ริมอ่าวบางพระ
ยังไม่ได้พิมพ์เลย
ริมอ่าวบางพระ
ริมอ่าวบางพระ
เจออยู่นะคุณน่ะ
เดี๋ยวหาแผนที่ไปก่อน
โอ้ยทำไร
บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนค่ะ ดูกันเอานะ คือมัน สวยมากนะคะ วันหยุดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีร้านให้วิ่งเล่นแบบนี้ด้วยนะคะ วิ่งออกกำลังกายนะ อุ้ยตรงนี้ลื่นอยู่นะคะ ทีมงานเก็บหอย <laughs> กินหมูเอาแรงก่อนนะคะ กินหมูปิ้งเอาแรงก่อน เอ้ย กินแล้วค่ะ นู้นน่ะ เห็นปะ อยู่ชลบุรีมันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ เอาหอยนางรมไปหลายๆไหม <laughs>
อ่ะก็จะห่อไปเลย
เอาทุกคนโบกมือหน่อย โอเค โบกมือ น่ะเดี๋ยวจะไปตัดต่อ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาหาหอยครับ
มาหาหอย ค่ะวันนี้วันหยุดนะคะ เรามาเก็บหอยที่หาดบางพระกันค่ะ เห็นด้านหลังไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นกัน ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ข้างหลังมีสวนสาธารณะให้วิ่งเล่นด้วยนะ อุ้ยตรงอุ้ยนี่เขากระเทาะหอยนางรมใช่ไหม เนี่ยค่ะ ใหม่ๆเลยนะเนี่ยเพิ่งได้ไป คือหินมันจะมาริมหาดแบบนี้ด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเขาจะได้อะไรบ้างนะคะ ได้เยอะไหมคะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
เพิ่งหา
โอ้โห ได้หอยนางรมด้วย
หอยนางรมอยู่นี่เยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
เรือแม่นบ่
เอ้ย อีหยังล่ะคะแมนบ่
หอยนางรม
หอยนางรม
ถุงก็คอบ่แม่นบ่
ถ้าต้องไปเก็บใบกระถินแล้วล่ะ
ลองเขาเบิ่งแม่นบ่ ว่าจะได้สแกนไปในจะเก็บแม่ แม่นแม่น แม่นบ่แม่นอยู่เว้ย อ๋อ
หอยนางรมไม่ดี
เออ
เนี่ยแม่นเนี่ย
หอยนางรมอีหลี
เออแม่น อู้ดีดิ
แม่นบ่
แม่นนี่หอยนางรมเบิ่งเนื้อมัน
มีเนื้อบ่
นี่เด้เนื้อมัน
งูเนื้อมันยังอันนี้เลย
ทดทด เออ
อู้
ไป
โอ้มันสื่อมากกับบ่สื่อมันคือกันเนาะ
โอเค โอเค
ไอ้ที่มึงอ่ะยางหมันอ่ะ
ยังหวาน นี่
โอ้จากทะเลนะ
อุ้ยแม่นดีฮะ
เออมันต้องล้างก่อน
แม่นเบิดเลย
แสดงว่าเขาต้อง
อ๋อ ไปนะ เนี่ยเห็นไหม มันเริ่มน้ำมันเริ่มลงเรื่อยๆนะคะ หอยก็สิไหลขึ้น
เฮ้ย
นี่แม่นบ่
เอ้ยมันยังสดๆอยู่เลยนะ
แม่นบ่
เฮ้ยตัวใหญ่เลยวะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
ตัวใหญ่
อุ้ยนี่ไง นี่ไงอุ้ยมันปิดปากแล้ว บ่ให้เคาะออก <laughs> เออตะกี้มันเปิดปากอยู่
อ้าวมาขอตัวนี้นะเฮ้ยตัวนี้หอยอันนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันจะมาตายเฮ้ย
เออว่ะมันมันไม่ตายอ่ะมันพ่นน้ำอยู่เลย
อันนี้หอยยังเนี่ย บ้าวหอยยังเนี่ย
หอยเจดี <laughs> หอยเชชวน
ฮะ กินได้ปะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวห้อยบวช
ไหนๆเก็บหอยนั่นแหละ
อันนี้มันคืออาปากแล้ว อุ้ยพี่เขาเก็บได้เก็บเอาเลยเขาเก็บบ่เป็น
หอยล่านั่นเด้อ นี่เด็กข้างในห่วย
อุ้ยแหกสองหน่วย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมึงนี่ค่ะ
เกือบซะเลยมึง
เอียง
ลงไปไป
นี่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 สองหน่วยนี่
อู้ดิ
มึง
อืม
นี่สองอันมือใดสิจกให้เฮา นั่นละ
ไอ้มีเอาทุกมือ เกือบซะ
เฮ้ยเจ็บแสบเลยทีนั้น
บดเอา นี่เบิ่งตัวนี้เบิ่งนี่ เออ หากว่าดิ
เอาแล้ว เอ๊ะ
เหนา เหนา
เอาบ่ บ่เบิ่งดีดี
อุ้ยอุ้ยมันปล่อยน้ำ อุ้ยบักใหญ่บักหลายนึง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวซอกัน เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ เป็นหอยนางรมนะคะตัวนี้นะโอเคมีมันเกาะหินอยู่นะคะ มากระเทาะกันก่อน เอ้าเว้ย
นี่หอยอยู่
เป็นตัวนี้ค่ะ
เคาะจังซี่แหละ ผลงาน กำลังเริ่ม
ไปลงไปข้างล่าง
อันนี้หา อ๋อจิ้มแบบนี้แล้วเราจะเห็นได้ยังไงอะคะ
มันจะเปิดปากอ่ะ มันจะพ่น จะพ่นเป็นน้ำน้ำขึ้นมา
อ๋อถ้าเราไปโดนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บางทีมันก็ไม่เปิด เห็นไหม มันจะพ่นเป็นแบบดินขาวๆดำๆ
อ๋อ อ๋อฝังดินอยู่
ใช่
เธอไอที่เราจับข้างบนนี่คือ <laughs> ไม่ใช่ อุ้ยนี่คือสดๆเลย ทำไมถึงรู้ว่ามันมันอยู่ข้างล่างได้
มันพ่นไงมันขวางดินเนี่ยอย่างนี้นะเนี่ย อันนี้อาจจะอยู่ลึกหน่อย เนี่ย เห็นไหม บางตัวก็อยู่ลึกบางตัวก็อยู่ตื้น
พอเราจิ้มไปมันจะเป็นน้ำพ่นออกมา
ใช่ใช่
อ๋อ
บางตัวมันไม่พ่นนะมันจะคลายเป็นดินดำๆบ้วนๆเหมือนมันบ้วนๆดินออก
ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน นี่ยังมองไม่เห็นว่ามันมันคืออะไรเลยนะ
<laughs> เพราะบางทีเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าทิ่มเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้พ่นไปแล้วใช่ไหมคะ
เออเนี่ยเนี่ย เนี่ย
โอ้โห แล้วใหญ่ๆด้วยนะ
<laughs> มันจะเป็นอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกดูอีกทีนึง
ถ้าคนหาเป็นก็เป็นคนคนหาไม่เป็นก็ไม่เป็นเห็นไหมบางทีมันก็ไม่พ่นอ่ะเนี่ยนะ
เอ้า รอ
เนี่ย
เอ๊ะ <laughs> ไม่ได้รู้สึกว่ามันอยู่ตรงไหนเลย
<laughs> แตกเลย ทิ่มโดนตัวแตกเลย
อ๋อ
เพราะบางทีมันอยู่ในดินไงเราไม่รู้หรอกเนี่ยพ่น อืม
อ๋อ นั่น ยังยังไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง เราต้องดูไปเรื่อยๆ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเดินมา เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าโซนนั้นน่ะจะมีแบบหอย หอยนางรมอะค่ะ แบบ เอ้ย เออใช่ หอยนางรมแบบเนี้ยเยอะมากนะคะ เราได้มาครึ่งกระสอบแล้วนะคะแบบรู้สึกว่าเออมัน พอแล้วแหละ ตอนนี้เรากำลังจะหาหอยตลับนะคะ แต่ว่ามันต้องขุดดินเอาอะค่ะ เมื่อกี้เห็นเขาทำนะ เอาเสียมเป็นแบบเหมือนเสียมเล็กๆอะค่ะ มาจิ้มจิ้มนะ แต่ยังไม่รู้ว่าเขาหากันยังไงนะคะ เขาจิ้มแล้วเขาก็ อ่า มีฟองอากาศผุดออกมาแบบนี้ มีเหมือนพ่นน้ำออกมา อันนี้ยังสังเกตไม่เห็นนะคะ ก็เดี๋ยว หาวิธีหาเอานะคะ แต่ว่าข้างหน้านั่นนะคะ ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราจะไปหาหอยแมงภู่กันนะคะ วันนี้จะนึ่งหอยแมงภู่กินค่ะ
เลยก็
ตอนนี้นะคะเรามาที่
เนี่ย
หาดบางพระนะคะ
น่ะมาได้รู้เด็กเนี่ยเวนะ
มาเก็บหอยแมงภู่
รอเจียงหน้าเด็ก
หอย นางรม แล้วก็หอยตลับ
ไม่ไม่น่าเกาะไม่รอ
นะคะ บรรยากาศคือดีมากนะคะ
โอ้ย
น้ำประมาณข้อเท้าเท่านั้นเองนะ แล้วก็เราเก็บตรง
ริงไงอมได้เหรอ
<laughs> ชายหาดไปแล้ว
มือตามเลย
นะคะ เราเก็บตรงชายหาดไปแล้ว
แต่เมื่อ
แล้วก็
ถือการก่อสร้างไอ้สมเลงทอง
เราเดินนะคะมาเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ทุกคนดูชายหาดข้างหลัง เนี่ยค่ะ เราเดินมาจากนู่นเลยนะคะ เก็บมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงนี่เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ
อันนี้ทะเลบางแสน
มันเป็นตะข่ายอ่ะ มันเป็นไม้ที่เขาแบบเหมือนทำล้อมไว้อะให้หอยมาเกาะ เออ ดีมากเลยนะคะ เราคือหอยมาเกาะเต็มเลย เดี๋ยวให้ดูหอยกัน หนึ่งสองสาม
น้อยมาก หอยตุ้ยตุ้ย
อ่ะตัวช่วยบายโยโยทมทม
อ่ะโชว์หน่อยค่ะ เป็นไงคะ ได้เยอะหรือยัง
อืม
โอ
อะไรยอมแล้ว
้
นี่
อ่ะแฮกโชว์
ไปบุญนี่นี่ โอ้ គេទៅក្រោយយើងមក នេះ
สมใจสมใจ
ដល់ដល់ពេលឡើងឡើងបាន
เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ
น้ำลงยังคักกับตัวนี้
คือมันเยอะอะ
គាត់ មានម៉ៃ
เนี่ยค่ะ ถ้าไม่มาเก็บมันก็มันก็น่าจะตายนะนี่แบบเนี้ย
លេខមួយ
เนี่ยค่ะ
បាទទេខ្ញុំ យក
ไม่กล้าหยิบเยอะหยิบแรงนะคะ
ជា អនាគត ខ្ញុំ មិន យក
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเปลือกหอยมาบาดนิ้วเรานะคะ
ទូរស័ព្ទ ទេ
โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บหอยกันก่อนนะ
แอบตัวเขา
เอาไปหลายแล้วเอาไปหลายหลาย
อยู่บ้านอะไร
เตี้ยน้อยนะ เบอร์อะไรมึงไง
โอ้โหคนเป็น
อือหือเออ ตรงนี้น่าจะเนื้อใหญ่เนื้อเยอะกว่า
เก็บไปซะ
เก็บไปสัน
นี่เม็ดหอยไม่คู่ โอ้เป็นอร่อยนะ
อืม
ไปเอาไปเอา ทำงานอยู่ไหน โอ้โบวิน ก่อสร้างอะไร
ไหนให้ทายให้ทายรูปไหน
จะทายลงสองเฮาได้นี่บ่ได้
เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
เฮ็ดแล้วก็ทายลงสองเฮาผู้ติดตามเกือบพัน
เนี่ยเสียมเรียบต้องว่า គ្នាហ្នឹង
เกือบพันแล้ว บ่ได้ลงคลิปเด้
ខ្ញុំ
มันเอาเลย ก็บอกโตดเนาะ ธุรกิจมันจะบ่เนาจะไม่ได้เก็บหัว หักเอา เออหักออกมา หักออกมาเอาเอา กินไฟแข็งไปเลย เนี่ย ต้องลงทุน เราเราเอาหอยตัวนี้ไปเลย หายได้บ่ หายได้บ่ หอย ไปได้เก็บมา คือไม่ได้นะมัน มันใต้หรอมันใต้หรือมันเอา มันเอา มันใต้หรือมันเอา เนี่ยมันเอาเลย อืม อืมกินมาแล้ว กินเลยกินเลยกินมาแล้วกินเลย มาแล้วกินเลย อืม มันหนักหนักก็ได้ ดำเนี่ยเดี๋ยวเรา แล้วแข็งแรงไม่มี โอ้ขาเลย
ชุดขาวเลยหอย
ซื้อกินง่ายกว่าห้าร้อย วันนี้หมดไปแล้วห้าร้อย
มีเงินบ่ ก็คือสื่อสีหาที่บาท